สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสอน แปดกลีบ แบบนี้นะคะ ดอกแปดกลีบแบบนี้ค่ะ เอาไปทำผ้าปูโต๊ะค่ะ เริ่มกันเลย ได้วีนัสเบอร์สิบหก เข็มเงินเบอร์หนึ่ง ขึ้นต้นโซ่สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ แล้วก็เลื่อนห่วงเป็นวงกลมเลยค่ะ เลื่อนห่วงเป็นวงกลมเลย แถวแรก โซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม พันหัวเข็มจิ้มลงไปในวงกลม ทั้งหมดสามสิบเอ็ดหลักนะคะ พันหัวเข็มจิ้มลงไปในวงกลมสามสิบเอ็ดหลักค่ะ ทั้งหมดสามสิบเอ็ดหลักไม่รวมโซ่นะคะ นับไปเลย สามสิบเอ็ดหลักค่ะ ได้ทั้งหมดสามสิบเอ็ดแล้วปิดงานเลยค่ะ ปิดงานกับหลักแรกที่เราขึ้น แถวที่สองโซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม โซ่สามพันหัวเข็มจิ้มลงไปในหลักถัดไปค่ะ หนึ่งครั้ง หลักถัดไป สองครั้ง หลักถัดไป สามครั้ง พอหนึ่งคอสามครั้งบวกกับโซ่เป็นสี่นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ เป็นสี่ค่ะ สี่เสร็จขั้นด้วยโซ่สอง หนึ่ง สอง แล้วก็พันหัวเข็ม จิ้มลงไปทุกหลักเลยค่ะ หนึ่ง สี่หลักเว้น ขั้นด้วยโซ่สอง สี่หลักขั้นด้วยโซ่สอง ทำอย่างนี้ ทั้งหมดแปด แปด แปดแฉกหรือแปดกีบมา มันจะได้ทั้งหมดแปดพอดี แปดเหลี่ยมพอดีค่ะ อย่างนี้ค่ะ สี่ขั้นด้วยโซ่สอง ทำรอบเลยค่ะ จะได้แปดกลีบพอดี เมื่อถักมาจนครบแล้ว ปิดงานด้วยโซ่สองค่ะ หนึ่ง สอง ปิดงานเลย จึ๊บ แถวที่สาม โซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม พอหนึ่งคอพันหัวเข็มจิ้มลงไปที่หลักโซ่เลยค่ะ เป็นตัว วี เลยค่ะ แถวนี้เราจะเพิ่มหนึ่ง เพิ่มสองนะคะ หลักแรกมีสอง หลักที่สอง หนึ่งค่ะ หนึ่ง หลักที่สาม หนึ่ง หลักที่สี่ สองค่ะ จึ๊บ อีกหนึ่งครั้งลงไปในหลักเดียวกัน มันก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ วี ข้างสอง แล้วคั่นด้วยโซ่สองค่ะ โซ่สองแล้วก็ทำตัว วี หลักแรก พันหัวเข็มจิ้มลงไปสองครั้งในหลักเดียวกัน ทำแบบนี้รอบลงไปรอบไปเลยนะคะ รอบเลย จบงานด้วยโซ่สองค่ะ ปิดงานเลย จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แถวต่อไป แถวที่สี่ โซ่สามค่ะ พอหนึ่งคอ จิ้มลงไปตรงหลักโซ่ เป็นตัว วี เหมือนเดิม หลักแรกจะมีสอง สองหลักนะคะ หลักต่อไปหลักละหนึ่ง หลักที่สอง หนึ่ง หลักที่สาม หนึ่ง หลักที่สี่ หลักที่ห้า หลักที่หก หลักที่หกจิ้มสองครั้งนะคะ ตัว วี เลยค่ะ ครั้งที่หนึ่ง พันหัวเข็มจิ้มลงไปที่เดิม ครั้งที่สอง แล้วคั่นด้วยโซ่สองค่ะ ทำแบบนี้วนไปเลยนะคะ ทำแบบนี้วนไปเลย จบแถวที่สี่ด้วยโซ่สองค่ะ ปิดงานเลย ปิดงานเลยแถวที่สี่แถวที่ห้าโซ่สามค่ะ โซ่สามพันหัวเข็ม จิ้มลงไปหลักแรก หลักเดียวกับโซ่ค่ะ ทำตัว วี เหมือนเดิม หลักที่หนึ่งสอง หลักที่สองหนึ่ง หลักที่สาม หลักที่สี่ หลักที่ห้า หลักที่หก หลักที่เจ็ด หลักที่แปด หลักที่แปดเพิ่มหนึ่งครั้งนะคะตัว วี ค่ะ จิ้มลงไปอีกหนึ่งครั้งพันหัวเข็มจิ้มลงไปที่หลักเดิมอีกหนึ่งครั้ง ทำแบบนี้ค่ะ แล้วก็ขั้นด้วยโซ่สอง ทำรอบเลยค่ะทำแบบแบบนี้รอบเลยค่ะ จบแถวที่ห้าด้วยโซ่สองค่ะ ปิดงานเลย แถวที่ห้านะคะ ต่อไปแถวที่หกโซ่สาม สาม ตอนนี้เราจะไม่ทำตัว วี แล้วนะคะ ทำตามหลักเลยค่ะ หลักที่สอง หลักที่สาม จะมีสามหลักนะคะ โซ่ที่ขึ้นนับหนึ่งแล้วก็สองสามทั้งหมดสามนะคะสามขั้นด้วยโซ่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้า ห้านับข้ามไปสี่ค่ะหนึ่งสองสามสี่ ที่ห้าค่ะ พันหัวเข็มจิ้มลงไป สอง สาม จะได้ฝั่งนี้สามหลัก คั่นด้วยโซ่ห้าแล้วก็สามหลัก ข้ามไปสี่ ตรงช่องว่างนี้ก็โซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม ล็อกเลยค่ะ X เลย จึ๊บ แล้วก็ขึ้นด้วยโซ่สาม หนึ่ง สอง สามค่ะ แล้วก็พันหัวเข็ม จิ้มลงไปในหลักแรก ทำแบบนี้วนไปเลยค่ะ หลักที่หนึ่ง หลักที่สอง หลักที่สาม แล้วก็โซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็นับหลักข้ามไปสี่หลักไปลงที่หลักที่ห้าค่ะ ไปลงที่หลักที่ห้า ทำแบบนี้รอบเลยนะคะ ทำเหมือนกันรอบไปเลยค่ะ มันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เป็นกลีบ จบแถวที่หกด้วยโซ่สาม หนึ่ง สอง สาม ล็อกลงไปเลยค่ะ X เลย จึ๊บ แล้วก็โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม จบงานเลยค่ะ จบงานกับโซ่ โซ่สามที่เราขึ้นไว้ จบงานเลย ก็จะออกมาเป็นแบบนี้ แถวสุดท้ายค่ะ แถวสุดท้ายไม่ต้องขึ้นโซ่นะคะ พันหัวเข็มเลย พันหัวเข็ม ทำดอกเลยค่ะ หนึ่ง ทำทั้งหมดเจ็ดครั้งค่ะ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดได้ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะ ครึ่งหนึ่งแล้วขั้นด้วยโซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มาทำที่ครึ่งที่เหลือก็คือเจ็ดครั้งเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ได้เจ็ดแล้วล็อกเลยค่ะ จิ้มลงไปเลย ล็อกเลยค่ะ ตัว X เลย จึ๊ก แล้วก็โซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม แล้วก็มาล็อกฝั่งนี้ค่ะ ทำแบบนี้ไปรอบเลยนะคะ พอล็อกเสร็จก็พันหัวเข็ม ขึ้น ขึ้นดอกถัดไปเลยค่ะ ทำแบบนี้วนรอบไปเลย จบแถวสุดท้าย ล็อกเลยค่ะ จึ๊ก ล็อกเลย แล้วก็โซ่สาม หนึ่ง สอง สาม จบเลยค่ะ ล็อกเลย จึ๊ก จบแล้ว ยังไม่ตัดด้ายนะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะมาสอนต่อดอกค่ะ คลิปนี้ขอบคุณนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้ กันนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ